2นะคะเลือกเพลงสากลเปิดให้คนฟังอินดี้ของสุภาวดีได้ฟังอยู่ในเวลานี้นะคะที่นี่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่นะคะเราเจอกันค่ะสถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ทักทายคนที่ฟังออนไลน์ด้วยนะคะวันนี้คุณฟังออนไลน์เสียงเป็นยังไงบ้างคะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรส่งข้อความเข้ามาบอกสุภาวดีกันสักหน่อยหนึ่งนะคะจะได้รู้ว่าฟังอยู่ที่ไหนบ้างนะคะแล้วฟังแล้วเสียงชัดไหมตอนนี้เรากำลัง go live อยู่นะคะในช่องทางทั้ง2แพลตฟอร์มในเวลาเดียวกันด้วยค่ะตอนนี้ถึงเวลาที่จะนำคนที่ฟังอยู่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ค่ะ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะคนฟังคะข่าวแรกในเช้าวันนี้ของ Indie Society ค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปูนซีเมนต์แก่กองกำลังสุรนารีเพื่อใช้ในการปรับปรุงที่พักกำลังพลและสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานชายแดนไทยกัมพูชาด้วยความห่วงใยต่อความเป็นอยู่และสวัสดิภาพของเหล่าทหารโดยพระราชทานปูนซีเมนต์จำนวน 1,920 กระสอบเพื่อสนับสนุนภารกิจของหน่วยกำลังพลในพื้นที่ 3 แห่งได้แก่หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 อำเภอกันทลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหน่วยเฉพาะกิจที่ 2 อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และกองบังคับการกองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์พระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้นับเป็นขวัญกำลังใจซึ่งจะสถิตอยู่ในดวงใจของเหล่าทหารและประชาชนตราบนานเท่านานขอพระองค์ทรงพระเจริญตามมาด้วยข่าวที่2ข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่สร้างความปลื้มปิติให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ คนไทยทั้งประเทศนะคะเป็นจำนวนมากที่สุดเลยนะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อทรงเปิดโครงการกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์กองทุนดังกล่าวจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริเพื่อสนับสนุนภาครัฐเอกชนและประชาชนในการป้องกันแก้ไขปัญหาความมั่นคงรวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนโอกาสนี้พระองค์ได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวน1 ล้านบาทเป็นทุนตั้งต้นพร้อมพระราชทาน พระราชดำรัสย้ำถึงความตั้งใจที่จะรวมพลังทุกฝ่ายเพื่อสร้างความปลอดภัย ความสงบสุข และบรรเทาความทุกข์ยากแก่ประชาชนชาวไทย ทั้งนี้สมเด็จพระสังฆราชและสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้ร่วมสมทบกองทุนหทัยทิพย์อีกท่านละ 100,000 บาทสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถ สนับสนุนร่วมสมทบกองทุนหทัยทิพย์โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีกองทุนหทัยทิพย์เลขที่บัญชี 229 4 299 777 อีกครั้งนะคะ 229 4 299 777 ค่ะ นี่เป็นข้อมูลที่อยากนำเสนอในเช้าวันนี้ รวมถึงปิดท้าย Indie Society นะคะ ในเช้าวันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่เราหยิบมานำเสนอค่ะ ขอเชิญชวนช็อปชิลตลาดนัดชุมคนหาดใหญ่นะคะ ครั้งแรกค่ะ พบบรรยากาศตลาดนัดสุดคึกคักใจกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ เลือกซื้อสินค้าเกษตรสดใหม่และของดีแปรรูปจากฝีมือคนหาดใหญ่ได้ที่บริเวณหน้าอำเภอหาดใหญ่ทุกๆวันศุกร์โดยเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไป 26 กันยายน ร่วมอุดหนุนสินค้าชุมชน สร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ พร้อมใช้ชีวิตแบบช็อปชิมชิลไปด้วยกันที่ตลาดนัดชุมคนหาดใหญ่นะคะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้ายพื้นที่ในอำเภอเลยเหรอคะ คุณวินออฟเชนถามเข้ามา ใช่ค่ะ คุณวินออฟเชนเข้าไปได้เลยนะคะ ที่อำเภอหาดใหญ่ คุณวินออฟเชนอยู่ที่ไหนคะ ขอบคุณมากเลย ที่เข้ามาคอมเมนต์แหมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่คิดว่าการนำเสนอข้อมูลในช่วง Indie Society ยินดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดีใจที่ข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาในวันนี้ทำให้คนฟังอินดี้ของสุภาวดีนะคะ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจที่มีโอกาสได้ติดตามนะคะ เราจะเจอกันค่ะ จัดรายการอยู่ในเวลานี้ 107.75 MHz หาดใหญ่อยู่ที่ไหนฟังออนไลน์ได้ด้วยนะคะ indy.onair.1 และในช่วงนี้ใครที่สนใจโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ราคาพิเศษเพียง 3 หลังสุดท้าย ติดต่อ 081 698 9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ น้อง เดี๋ยวนะคะ น้องอะไรแล้วนะ น้องแอมนึกว่าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีดีเจเสียงหวาน ไม่หวานมั้งเอ๊ะหรือว่าหวานดี โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในบ่ายไม่ใช่บ่ายในเช้าวันนี้นะคะ เคยฟังสุภาวดี โอ้ย ฟังตั้งแต่ดิฉันยังไม่ได้เป็นอินดี้หรอ โอ้โห คุณ ยกนิ้วให้เลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ใช่แล้วตอนนั้นดิฉันยังเป็น อะไรนะคะ เป็นหนึ่งในดีเจไทม์ถูกต้อง โอ้โห ขอบคุณนะ 30 เดี๋ยวนะ 30 ไหม เป็นอินดี้28 ปี ก็อาจจะ 30 กว่าปีใช่ค่ะ ขอบคุณมากใช่ค่ะโหยน่ารักมากเลยดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่สงขลาใช่ไหมคะ ดีใจที่ได้รู้จักคนฟังของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจใช่ค่ะ น้องซาเนีย สวัสดีนานมากแล้วครับจำเสียงดิฉันเปลี่ยนไหมคุณไหนบอกมาหน่อยสิเสียงดิฉันเปลี่ยนไหม ตอนนี้ดิฉันกำลังไลฟ์อยู่ทั้งในแพลตฟอร์มนี้อยู่หาดใหญ่ขอบคุณค่ะ อยู่หาดใหญ่อยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุยตีสวัสดีตีค่ะ ขอบคุณมาสายไม่เป็นไรน้องซาเนียวันนี้ พื้นที่ละโนดหัวไซดูเหมือนว่าจะมีฝนนะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเยอะมากค่ะ เข้าไปเปลี่ยนไปตามวัยค่ะคุณสุภาวดีใช่ค่ะ เราก็ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ วัยมันเป็นวัยที่ มันเป็น ผู้สูงอายุใช่ไหม <laughs> แต่เราก็ต้องทำงานใช่ไหมเรายังต้องทำงานเพราะว่าดิฉันยังมีความสุขอยู่กับการทำงานนะคะโอเค เดี๋ยวเราปิดท้ายสักนิดนึงสำหรับในช่วงนี้ของ Indie Society นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมเดี๋ยวในช่อง TikTok <laughs> ผมฟังคุณสุภาวดีสมัยวัยรุ่นโอ้ยอย่าพูดแบบนี้สิ โอเคเดี๋ยวดิฉันไป end live ในช่องแพลตฟอร์มเดิมแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาคุยกับคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok ต่อค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.